มึงก็ไปหนีเลยจบ
มานับหนึ่งสองสาม
และ อ๋อมี
สวัสดีทุกคน
นี่หรอ
มาเจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มีแขกรับเชิญน่าจะเยอะอยู่นะฮะ อ่าเข้าเกมมาเลย
เช่นเคยครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม ผีเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่พูดมากทำเพลงผมจะไปเล่นครับไปเล่นเลยดีกว่า
รอรอ เนี่ย ทัดมาเจอเด็ก
ไหนตรงไหน
ไอ้ทัด
ไหนไหน
อยู่นี่
อยู่ไหน
สองเนี่ยมึงเห็นได้เลขสองอันนี้หนึ่งนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิดผิด
ไหน
นี่อยู่นี่
ว้าว
นี่คุณแต่งตัวอะไรมาเนี่ย คุณแต่งวินมาเหรอ
ขับวินมา ไหน
มาเข้าดีรออะไรอ่ะ อุ้ย ลืมลืม ว้าว
นี่เราเล่นกันด้วยว่ะ
ใช่ภาคสองภาคสอง
ข้อสองไงก็เหมือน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 เดิม
ได้กุญแจมาแล้ว ทำไมอยู่ดีเงียบๆอ่ะ เหรอ หลุดแน่นอน มันคนหลุด แต่เราจะไม่ยอมท้อไปต่อเลย
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ได้แอมหรอก เจ้าผีร้าย
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street.
ยาวยาวไปยาวไป ตกใจตกใจ เฮ้ย ตัวอะไรอะ โอ้โคตรใหญ่ แต่ก็ไม่ได้แอมฉันหรอก นะโอ้โหผ่านมาอย่างชิวๆอ่ะ แป๊บนึงนะทุกคน โอ้ เหมือนมีการวิธีทำ เหมือนเสียงคุณจะมาแล้วใช่ไหมคุณทัศน์
ดีแล้ว
ใครเคาะประตูวะ
ผี
เอ้ย จะเคาะแบบนี้ไม่ได้นะ ไอ้สอง
ผีเดินสะดวกเถอะอ้าว
นายจะเคาะประตูแบบนี้ได้ไงแล้ว <laughs> ตอนนี้กูก็หลงแล้วตอนเนี้ย อืมรัวรัวเลย
เสียงเสียงประตูเหมือนเหมือนในเกมอะ เสียงเสียงเปิดของหรือประตูเนี่ย อ้าว เพื่ออะไรกูกูตาย
แป๊บนึง อะไร นั่นแหละ
ตายยังไงมือ
ก็มึงเข้าห้องนั้นไงมึงก็ตาย
เอาตอนแรกไม่เห็นตายเลยเนี่ย
รู้สึกมีคนหลง เดี๋ยวกูไปรับก่อนนะ
A few minutes later.
เอา บั๊กแล้วแบบว่า ไปเปิดประตูอะไรไปเปิดประตูอะไร
นี่อ่ะ
ไอ้ทัศน์น็อกบั๊ก เอาไง
ตายเหรอ
บั๊กติดกำแพง
ฮะ ติดกำแพง
เออน้องบั๊กติดกำแพง
ไหน
<laughs> บั๊กติดกำแพงของเพื่อน
เหี้ย
อ๋อ มีวิธีละมีวิธีละ
นะ
Nope.
เอาเหี้ยแม่
อ้าว อ้าวแม่ ย้อย
เดินพลาดนี่อยู่นี่เลย
วกกลับนะไอ้สัส ต่อยผีอะไรที่ อุ้ยคำหยาบ หยาบหยาบ ท้าไปเปิดประตูยังอ่ะ
กูตาย
จะใหม่มาเลยดิ
ต้องไปเอาใหม่อีกอะ
อืม
กินน้ำแบบ
เร็ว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  เร็ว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 
ไม่ได้จะมีนะ
เนี่ยทัศมีห้องหนึ่งห้องหนึ่งเลย
เปิดไม่ได้
อุ้ยเหี้ย อะไร
ห้องไอ้สัตว์ประตูเอ้ยไม่ใช่ประตู
เอา
เอาประตูอยู่นี่เหรอ
มึงด่ากูเหรอ
ผีเพิก ผีนี่เหรอ
มือผี
โผล่มือที่กู
ทำไมวันนี้ ทำไมวันนี้เราไม่คึกครื้นเลยวะไอ้ทัศ
โอ้เราชำนาญ เราไม่เราไม่จำเป็นต้องกลัวแล้ว
อ๋อ บอกคนดูนะอ่าคนดูวะ
คนดูมีมีคนเดียว ฮะ
แชร์แล้วเหรอ
อย่าง
โคตรดีใจ
อ้าวกดแชร์เลยเหรอวะไม่รู้เลยเนี่ย สิบเก้านะ
เออเออเท่ากันเท่ากัน มัน
แต่
เอ้ย เดินตัดหน้าได้ไงเนี่ย มาเคลียร์ดิ
อะไร
ท้ายมาเคลียร์กับผีดิมันเดินตัดหน้ากูอ่ะ
อะไร มันเดินของมันอยู่แล้ว
อ๋อ
มันเดินของมันเราเลยเราอย่าไปเกี่ยวมัน เราก็ตกน้ำอย่างน่าสงสาร แล้วผีเสื้อจะเอาจากไหนวะกูลืม
มึงไปตรงประตูเลยกูได้ผีเสื้อละ
ไวแท้ ช่างมันเถอะ
เดี๋ยวขอปรับภาพก่อน โอ้โห ชัดแจ๋ว มืดตึ๊บเลย อุ้ยจ้า
เหมือนเดิม
ฮะ
รอบนี้รอบนี้ทำไมมัน jump scare วะ
มัน jump scare ทุกครั้งอยู่แล้ว อยู่ไหนเนี่ย เราเรามาแบบผู้กล้านะเว้ยรู้ว่า
ที่เดิม ทำไมเราเคยเล่นแล้ว
ไม่กลัวไง แล้วอยู่ตรงไหนเนี่ยที่เดิมเนี่ยมึงอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ ไปรีบไปเอาเลย
เกลียดตรงนี้เลยแหละ
ไปเลยไปเลย ไปเลย
อย่า ด้วยมันอยู่ไหน
เอ้ยมันมันไม่มาหรอกไปเลยไปเลย เชื่อเชื่อใจเชื่อใจกูเชื่อใจกูไป
เอาไปดิ มึงก็ไปดิมึงก็ไปหนีไงไอ้สัส
มานับหนึ่งสองสาม
แม่เออ
ไอ้สัส
อ่ะแล้วผีก็บักอย่างเงี้ย
ผีบักอ่ะ
เอออ่ะไปละไปละ
เฮ้ยอย่าไปกลัวมันดิ เมื่อกี้มันเป็นเรื่องตลก
ไหนอะแล้วพวกมันอยู่ไหนวะ
น่าอยู่ฝั่งนู้นไปดิครับไปดิ นับหนึ่งสองสามวิ่งนะหนึ่งสองสามไปเลย ไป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 
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้บัวจำไม่ได้อะไรหาง
กูตายแก
โอ้โอ้ อะไรตายตลอดเลยมึงอะ
ได้หรือยัง
ได้แล้ว
มากูจะกูจะให้คนดูนับว่า เราสองคนนี่ตายไปกี่รอบแล้ว
ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่นู่น
ไม่ใช่
โน่นไอ้ทัดไอ้ทัดตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เนี่ยแหละ
เพราะกูจำไม่ได้ โอ้ยแล้วมืดอ่ะ ออกมา มันบั๊กเพราะโอ้โห
เออ
เฮ้ย อะไรกูยังไม่ได้ปรับ โอ้โห
ดีนะไอ้สัตว์กูออกแล้ว กูได้ยินเสียง
เอาที่เผลอนี่หว่าผีนี่
โอ้กูได้ยินเสียงสัตว์
กูกดออกไม่ทัน ปัดโถยังไม่พร้อมเลยผีบ้า ได้แล้วเหรอ
ยัง
มันต้องเอาอะไรอะกูลืม
ผีเสื้อ
มืดอีกแล้ว เป็นอย่างนี้ตลอดบั๊ก
แมปก็ช่างมืดเหลือเกินนะ แล้วดูไฟฉายเหมือนไฟฉายตากบ มันไม่เห็นอะไรเลย
เป็นเหมือนเดิมละ ผีเสื้ออยู่ตรงไหนวะลืม
กูได้แล้ว
เจอละ
อืม โอ้ยเหี้ยกูได้ยินเสียงหมาปอกแป๊กปอกแป๊ก <laughs>
เดี๋ยวทิ้งกูอยู่คนเดียว
เอา กูได้แล้วนี่
มันใหญ่แล้วมันมาหากู วิ่งไม่ทัน วิ่งอย่างไว
เออ แล้วมึงก็มาแล้วกูกูเปิดประตูได้ละ
อ้าว ไปพันสามอย่างไว
เร็วปะล่ะ เนี่ยแบบนี้โคตรเกลียดเลย
อืม อะไรตรงนั้นเหรอ
อะไรวะ
ผี ผีตัดหน้า โอเคสเต็ปเดิม
กูจำทางได้แล้วล่ะ แล้วทางนู้นนะ
นี่ไหน
เนี่ย
พี่น้องกันพี่น้องเหรอวะ
ใคร
นั่นแหละสองคนน่ะ
ไม่ใช่
แล้วใคร
อยู่ไหนวะกูจำทางไม่ได้
เป็นพี่น้อง
อ้าวชิบหายแล้วทัศทางหาย ไม่ใช่ทางนี้
ได้ละ
ได้ยัง
ได้ละได้ละ
แล้วจำทางออกได้ปะล่ะ
เออเออ น่าจะอยู่ฝั่งนี้มั้ง
มากูจำได้ละ ตามมาครบนะ
ได้แล้วตรงนี้ใช่ ใช่ใช่ใช่
โห
ตรงนั้นก็จบเกม ไม่มีแล้ว
อ่า จบเกมแล้วทุกคน อืม จบเกมแล้ว ตอนนี้ก็รอ งั้นเราไปกันซีซั่นสามกันเลยไป ไปเลย